สวัสดีค่ะ มา มากินไก่พะโล้กันค่ะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะไก่พะโล้ของเราดูดู หน้าตาน่าทานมากเนี่ย เราใช้น่องนะคะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ กินกับคุณชายแดน ชายแดนกินก่อนอิ่มแล้วเนี่ย อร่อยหน่อยสิเลยอร่อย
อร่อยมากมากที่รัก
<laughs> อร่อยมากๆที่รักนะ
Yeah.
ตัวของฉัน สะโดดสะดิ่งเนาะไปไหน ชายแดนกินไก่พะโล้อย่างอร่อยอร่อย อืม โอ้ยลืมเห็ดหอมทีนี้ อ้ายลืมเห็ดหอม
Yeah.
พริก ซอสพริกเนี่ยอร่อยมาก ลืมไม่เป็นไร จริงต้องใส่เห็ดหอมด้วย แต่เราใส่อันนี้ไปเยอะแล้วไม่เป็นไรหอมหัวใหญ่กระเทียม อุ้ยเนาะอร่อย ชาเดียนจะลองกินนะคะเนี่ย พิซซ่าหนังนะคะดิฉันไม่กินนะคะอันเนี้ยแต่ว่าทอดเรากินนะแล้วถ้าใส่แบบนี้หนัง
Tu vois, regarde, ça s'appelle.
พวกตุ๋นต้มเราไม่ค่อยกิน
Tu vois, ça, ça vient
ถ้าเป็นหนังไก่นะ
tunisien.
อลิซา
Là, white, tunisien, Tunisie.
โอเค ทูริชา คือเขาบอกนะคะซอสพริก ฮะ
Mais by French.
อืมคือว่าจากฝรั่งเศสคุณชาแดน เขาบอกให้ เพื่อนๆใน YouTube ดูหน่อย